สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์สอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ นักเรียน ครูมีรูปมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ จะเป็นรูปอะไรนั้นเราไปดูกันเลยนะคะ นักเรียน
นักเรียนคะ รูปภาพที่นักเรียนเห็นนั้นคือรูปอะไรคะ เป็นการเขียนด้วยลายมือใช่ไหมคะ นักเรียนดูที่รูปภาพที่หนึ่งสิคะ เขียนด้วยลายมือเป็นยังไงคะนักเรียน เขียนสวยและก็เป็นระเบียบใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนดูที่รูปที่สองสิคะ ลายมือเป็นยังไงคะ ลายมือเขียนไม่สวยและอ่านไม่ค่อยออก ไม่เป็นระเบียบใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนอยากเขียนลายมือเหมือนรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะ รูปที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าจะทำอย่างไรจะมีลายมือสวยๆเหมือนกับรูปที่หนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เพราะว่าวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของคัดลายมือนะคะนักเรียน และนักเรียนก็จะได้ฝึกคัดลายมือด้วยนะคะ ลายมือของนักเรียนจะได้สวยๆ แต่ก่อนที่จะไปฝึกคัดลายมือให้สวยๆกันนะคะนักเรียน เราไปเรียนรู้การคัดลายมือกันก่อนนะคะ ว่าคัดลายมือคืออะไรและคัดอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ คัดลายมือก็คือเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องนะคะนักเรียน ตามหลักการเขียนคำไทย ซึ่งจะต้องคำนึงถึงความถูกต้องของตัวอักษรไทย เขียนให้อ่านง่าย มีช่องไฟ และก็มีวรรคตอนนะคะนักเรียน ซึ่งการคัดลายมือนะคะ มีสองประเภท หนึ่ง ตัวบรรจงเต็มบรรทัด นักเรียนคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เป็นการเขียนตัวพยัญชนะให้สูงจรดเส้นบรรทัดบนและล่างนะคะ เหมือนกับในรูปนะคะนักเรียน เส้นบรรทัดบนล่าง ก็คือเส้นที่ลูกศรชี้อยู่นะคะ สอง ตัวบรรจงครึ่งบรรทัด นักเรียนคะ ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก็เป็นการเขียนตัวพยัญชนะให้มีความสูงอยู่ระดับครึ่งบรรทัด เหมือนในรูปนะคะ นักเรียนพยัญชนะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ ต่อไปเป็นหลักการคัดลายมือนะคะ นักเรียน เป็นหลักการคัดลายมือที่จะทำให้ลายมือนักเรียนนั้นสวย จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง นักเรียนจะต้องนั่งตัวตรง วางสมุดบนโต๊ะ หันหน้าเข้าโต๊ะ แล้วก็มีสมาธิในการเขียนนะคะนักเรียน สอง จับดินสอให้ถูกวิธี การจับดินสอให้ถูกวิธีก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือนะคะ นักเรียนจับดินสอ ให้ดินสอวางอยู่บนนิ้วกลาง ส่วนนิ้วนางและนิ้วก้อยวางอยู่ใต้นิ้วกลางนะคะ นักเรียน เหมือนในรูปภาพนะคะ นักเรียน การจับดินสอให้ถูกวิธีนะคะ สาม ขณะเขียน สายตาห่างจากกระดาษที่เขียนประมาณหนึ่งฟุต สี่ ตัวอักษรที่มีหัวจะต้องเริ่มเขียนหัวก่อน นักเรียนคะ ที่ลูกศรชี้อยู่นะคะ ก็คือเป็นหัวของตัวอักษรนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนหัวอักษรก่อนนะคะ ถ้ามีหัวอักษร ห้า ใช้ดินสอหัวแหลม เพราะว่าจะทำให้เส้นตัวหนังสือชัดเจนนะคะนักเรียน หก นักเรียนจะต้องเขียนตัวอักษรให้พอดี ให้มีความสูงขนาดเท่ากัน เส้นอักษรไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ คำว่าต้นไม้ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวอักษรนั้นขนาดพอดีกัน มีความสูงเท่ากันนะคะ แล้วก็ตัวอักษรไม่หนาไม่บางจนเกินไปค่ะ เจ็ด เว้นระยะช่องไฟให้สม่ำเสมอกัน ระยะช่องไฟคืออะไร นักเรียนเห็นตรงลูกศรไหมคะ นั่นคือระยะช่องไฟนะคะ แปด วางพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ให้ถูกตำแหน่ง อย่างตัวอย่างนะคะ นักเรียน คำว่ากินนะคะ คำแรกสระอิวางถูกตำแหน่งใช่ไหมคะ ส่วนคำที่สอง สระอินั้นวางผิดตำแหน่งนั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะ นักเรียนเป็นข้อสุดท้าย เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือ เก้า รักษาความสะอาดในการเขียนนะคะ นักเรียน นักเรียนจะต้องรักรักษาความสะอาดในการเขียนในทุกๆครั้งเลยนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้หลักการในการคัดลายมือแล้ว ต่อไปเป็นประโยชน์ของการคัดลายมือนะคะ นักเรียนก็คือ หนึ่ง เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย สอง ฝึกสมาธิให้กับนักเรียน และก็ สาม นะคะ ช่วยอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้หลักการคัดลายมือแล้ว แล้วก็ประโยชน์ของการคัดลายมือนะคะ ต่อไปเราจะไปฝึกคัดลายมือกันนะคะ นักเรียน ในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ นักเรียน เป็นการคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียน แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันก่อนนะคะ นักเรียน แล้วคัดลายมือนักเรียนก็ส่งครูมานะคะ ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงา เป็นแม่นมั่น ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลั้วคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไซร้อย่าปลูกเป็นถูกเอย นักเรียนคะ บทร้อยกรองนี้เกี่ยวกับการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ นักเรียน ทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ นักเรียนคะ เมื่อนักเรียนคัดลายมือเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมนำมาส่งครูด้วยนะคะ
นักเรียนคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการคัดลายมือไปแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมนำการคัดลายมือนี้ไปใช้ในการเขียนนะคะ เพื่อตัวหนังสือของนักเรียนนั้นจะได้สวยแล้วก็เป็นระเบียบนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ